กดสีเข้มหนาๆไว้ เป็นเงา ข้างใต้ของ พวกเครื่องประดับทั้งหลายนะ มันก็จะ มีเงา ใส่เงาปุ๊บ พวกนี้มันจะยกตัวขึ้น ตอนนี้เราคุณครูกำลังสอนเรื่องแสงและเงานะคะ แต่ว่าสอนโดยผ่านทางการวาดการ์ตูนนะคะรอยยับเราปล่อยให้มันเป็นสว่างหน่อยนะ รอยยับอย่างเงี้ย ปล่อยให้มันสว่างด้านบนหน่อย อย่างนี้ นะ ข้างบนรอยยับเราก็เข้ม เราก็ไล่อีก แล้วก็เข้ม
นักเรียนคะ คุณครูภรได้ทำคลิปสอนวาด S แบบละเอียด สอนตั้งแต่ขึ้นโครงสร้างไว้เลยนะคะ อยู่ในคลิปสอนวาด S EP 1 นะคะ และที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือคลิปตัวอย่างนะคะ ที่สอนจริงๆคุณครูสอนทีละขั้นตอนแล้วก็สอนแบบช้าๆเหมือนเดิมนะ อยากให้นักเรียนเข้าไปฝึกวาดกันก่อน แล้วค่อยมาฝึกแรงเงาต่อกันในคลิปสอนวาด S EP 2 นี้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนฝึกวาดมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาสนุกกับการเรียนรู้แสงและเงานะคะ แล้วก็ขั้นตอนในการแรงเงาในคลิปนี้ได้เลย
โอเค ใครทำถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไประบายสีนะคะ ก็ไประบายสีต่อจากขั้นตอนนี้ได้เลยนะ ต่อไปเราจะมาแรงเงากัน ก่อนจะแรงเงานักเรียนไปหากระดาษมาลองมือก่อนนะคะ เพราะว่าตอนเราแรงเงามือเราจะดำนะ ตรงนี้เราจะขยี้กับงานที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ภาพแบบมันเลอะ มาแรงเงากันเลยนะคะ ตรงผมเนี่ยนะคะ เราจะแรงเงาสีดำเลยนะ แล้วก็ใช้ดินสอที่เรามีอยู่นะ ใครมีดินสออะไรก็ใช้ดินสออันนั้นนะ กดให้เข้มที่สุดนะคะ แรงเงาผมก่อน คุณครูลืมบอกไป นักเรียนควรจะตัดเส้น ทุกเส้นให้ดำนะคะ แล้วก็ให้สวยงามนะคะ ตอนตัดเส้นนี่ต้องสวยเลยนะ คนไหนตัดเส้นสวยเนี่ยภาพมันจะออกมาสวยมากเลย นะ คุณครูก็ลืมไป แต่ของคุณครูดำแล้วไง ของนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ดำเนาะ ตัดเส้นให้เรียบร้อยนะ ให้ดำเสมอกันนะ หลังจากเราตัดเส้นเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแรงเงากันนะคะ ผมนี่ดำสนิทนะ แล้วก็แรงเงาผมเป็นสีดำเลย สองข้างนะคะ คุณครู X ไว้เลยนะ ตรงไหนที่คุณครู X ก็ดำเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำสีดำกันก่อน ล็อกก่อน หูเว้นกันด้วยนะ เดี๋ยวหูหาย ดูรายละเอียดกันด้วยนะคะ สีดำเนี่ย ถ้ามันผิดแล้วมันลบยาก อยากให้นักเรียนดูรายละเอียดกันให้ครบนะ จับดินสอสั้นๆนะคะ เวลาจะกดเข้มๆ สั้นก็คือจับใกล้ๆกับ หัวดินสอนี่แหละ มันจะมีน้ำหนักในการกดนะคะ ส่วนเวลาเราจะเบามือก็เราก็จับห่างๆหน่อย มันก็จะเบานะ อย่าลืมเว้นตรงที่เชือกที่เขาทับลงมานะคะ เพราะตรงเชือกที่เขาทับลงมาคุณครูจะให้เป็นสีเทาอ่อน โอเค เสร็จแล้วด้านบนนี้นะคะ ตรงหน้าเนี่ยเราก็แรงเงาเบาๆ ให้มันแบบเป็นเงาของหมวกมาทับหน้าหน่อย แล้วก็ค่อยๆซอฟเข้ามาก่อนถึงคิ้วนะ เพราะว่าหน้าเราจะไม่แรงเงา เอาแค่นี้ แค่นี้นะ ต่อไปตรงหมวกเนี่ยเป็นสีเทา จริงๆนะมันเป็นสีแดงนะ นักเรียนให้นักเรียนระบายเป็นสีเทาไว้ อย่าดำมาก เพราะดำมากมันจะเป็นเหมือนผมนะ เราก็จะแบ่งแยกน้ำหนักแบบนี้แหละ เส้นไหนที่เคยเป็นเส้นล่างแล้วแบบมันจืดๆไปให้นักเรียนขีดเข้มๆนะ ตอนแรกคุณครูก็ว่าเข้มแล้วนะ ตอนนี้ก็จืดไปแล้ว ข้างบน อันนี้นี่เป็นสีขาวไว้นะ ไอ้ข้างบนนี้ เป็นสีเข้มนะ มันจะได้แบ่งเป็นชั้นๆได้ ถ้าเราแรงเงาสีเดียวกันมันจะดูไม่ออก ต้องเลือกค่ะ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นแบบเป็นชั้นๆ ต่อไปข้างใต้ของ รูปประคำนะ ให้นักเรียน กดสีเข้มหนาๆไว้ เป็นเงา ข้างใต้ของ พวกเครื่องประดับทั้งหลายนะ มันก็จะ มีเงา ใส่เงาปุ๊บ พวกนี้มันจะยกตัวขึ้น มันจะดูว่า เอ้ย มีมิติ เหมือนเขามีความ นูนจริง ต่อไปตรงนี้เราก็ แรงเงาเบาๆนะ เป็นสี เทาอ่อน ตัดขอบให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็จะมืดหน่อยนะ มือเขามาทับก็จะมีเงาของมือมาทับ ตอนนี้เราคุณครูกำลังสอนเรื่องแสงและเงานะคะ แต่ว่าสอนโดยผ่านทางการวาดการ์ตูนนะคะ นักเรียนที่มาเรียนกับครูก็จะได้เรื่องแสงและเงานะคะ แน่นอน ตรงนี้ก็จะมืดหน่อย เพราะว่ามือทับ ไล่ๆมา ก็จะทำให้ดูสมจริงนะ ตรงส่วนหน้าเสร็จแล้ว มีเงาตรงหัวตาหน่อยนึง ใต้คิ้วนะ ลงเบาๆ สองข้าง ตัวนี้จะดันให้สันจมูกมันตั้งขึ้น ก็จะดูแบบเท่ๆหน่อย เสียงแหบแล้วอ่ะ ขอน้ำร้อนหน่อย <laughs> ครูภรขอน้ำร้อนให้ครูภรหน่อยสิ พอผมเสร็จแล้วก็อันนี้แรงเงาเชือกนี้ให้เป็นสีเทาหน่อยๆเทาอ่อน เดี๋ยวสีเนื้อนี่ครูกะไม่แรงเงานะนอกจากเงา ใต้คางนะ ใต้คางลงมาทับคอก็จะมีเงา เงานะเงาก็ค่อยๆเข้มจาก เข้มลงมาอ่อนนะ ตรงนี้พวกนี้ก้านคอ แรงเงาตามคุณครูนะคะมันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมันจะมี บางส่วนที่มันปูดบางส่วนที่มันเป็นร่อง แรงเงาตามกันมาก่อนนะ อธิบายไม่ถูก เพราะว่าเราเรียนกันแบบลัดๆเนาะ หน้าอกนะคะ แรงเงาตั้งขึ้น นมเนี่ยเขาก็จะยกตัวขึ้นมีความนูน เงาของ สายเป้ ก็ ใส่เงานะคะ อยากให้อะไรนูนก็ลองเลือกใส่เงาอันนี้ใส่เงาข้างใต้หน้าอกให้ เหมือนกับเป็นเงาด้วยพอมันนูนแล้วมันก็จะมีเงา นี่ นี่ใส่เงาข้างบนโค้งๆ ใส่เงาข้างบนโค้งๆเสียงแหบแล้วว่ายิ่งเสียง แก่ๆอยู่ แหบหนักเข้าไปอีก เดี๋ยวคุณครูวาดเสร็จคุณครูต้องสลบแน่ๆ นะคะ อยากให้นักเรียนได้วาดแล้วนักเรียนคงจะรอนานละ ลืมใส่หัวนม โอ้โหทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งเซ็กซี่ อ่ะใส่เงาตามคุณครูมานะ เงาแขนจ้าโค้งๆจ้าด้านบนเส้นโค้งๆ เงากล้ามเนื้อเสียงแหบแล้วครูภร อันนี้เงาสันทำให้ตรงนี้ดูมีมิติ นะจะไม่ถึงริม ก็ต้องเลือกใส่เงาเอานะ นี่เห็นไหมมีเงาใหญ่เงาเล็กด้วย มันก็เหมือนกับยกตัวเยอะอะกับยกตัวน้อย ใส่เงากล้ามเนื้อหัวไหล่ ถ้าใครเห็นรูปนี้นี่ศิษย์สำนักครูภรแน่นอนค่ะครูภรคิดเองเยอะเลย นะท่านี่เอามาจากน่าจะเป็นหุ่นนะน่าจะเป็น figure แล้วก็ มาทำให้เป็นภาพวาดเนาะ พอเราวาดรูปได้เราจะเอาแบบมาจากอะไรก็ได้ มันก็ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงคราวที่แล้วน้องอาเนียเนี่ยคุณครูก็เปลี่ยนชุดให้เขาเสร็จสรรพ น่ารักเลยนะแล้วก็หลายๆคลิปนะอย่างคลิปที่สอนวาดโซโลนี่ก็ น่าจะเอามาจาก figure เหมือนกัน นะรูปนั้นก็จะเราจะไม่เคยเห็นนะ ถ้าเป็นไปได้ ก็จะเป็นรูปที่เราไม่เคยเห็นนะถ้าเป็นไปได้คุณครูก็จะชอบที่จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยนะ คนที่มาเรียนกับครูเนี่ยก็จะรู้เลยว่า วันนี้คุณครูจะเปลี่ยนอะไรอีกนะ <laughs> วันนี้ครูจะวาดอะไรแล้วจะเปลี่ยนอะไรอีกนะเพราะว่าแบบว่าชอบเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ใส่เป็นสีหน่อยละกันเป็นสีเทาจะได้ดูแตกต่าง มันจะเป็นคล้ายๆแบบ สนับข้อศอกอะไรเงี้ย ใส่สีเทาไป ใส่เงานิดหน่อยนะคะเวลานิ้วทับกัน เท่ๆ เป้นะคะ อันนี้ไก่ให้ดำๆมันจะได้ดันตัวให้ชัดขึ้น เราค่อยๆออกมาสว่างนะเป้เขาจริงๆสีอ่อนแหละ ช่วงนี้ครูภรลูกศิษย์เยอะเลยนะคะทั้งลูกศิษย์ใน YouTube แล้วก็ลูกศิษย์ที่มาเรียนที่คุณครูสอนนะที่ เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะที่สอนศิลปะ Think About Art เมเจอร์ปิ่นเกล้านะ ก็มีลูกศิษย์เยอะเลยนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งมาดูครูภรนะคะครูภรสอนอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้น2นะคะสอนศิลปะนะคะ เปิดสอน วาดการ์ตูนวาดภาพคนเหมือนวาดภาพสีน้ำออกแบบเขียนแบบนะคะ มีสอนหลายวิชาเลยนะ ก็สนใจก็ติดต่อ เข้ามาเรียนกันได้นะคะคุณครูรับรอบละประมาณ4คนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองถามนะว่าราคาคอร์สเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถูกใจอยู่ใกล้บ้านก็เข้ามาเรียนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ไกลนะคะ ไม่มีเวลานะคะ ก็ฝึกกันใน YouTube นี่แหละนะ คุณครูก็มาสอนให้ เยอะเลยนะคะ ตั้งใจสอนมากๆนะ นักเรียนจะได้ทำกันได้นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ทำกันได้จริงๆด้วย คุณครูดีใจมากเลยนะ ส่งมาให้คุณครูดูกันเยอะมากเลย ใครที่วาดตามคลิปสอนของครูนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ อยากจะให้คุณครูดูก็ส่งมาได้นะคะ ในเพจนะคะ ชื่อสอนศิลปะ Think About Art Major ปิ่นเกล้านะ เข้าไปที่หน้าหลักก่อน พอเจอหน้าแรกแล้วเนี่ย เราก็เจอคำว่ากลุ่มนะคะ นักเรียนก็ กดเข้าไปที่คำว่ากลุ่มนะคะ ก็ขอเข้าร่วม ชื่อกลุ่มครูภรสอนศิลปะนะ ในนั้นก็มีเพื่อนอยู่เยอะมาก เป็นพันๆคนนะ นักเรียนก็ไปส่งรูปที่วาดตามคุณครูนะ ในเพจนั้นนะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะทยอยนำมาโชว์นะคะ ในคลิปสอนนะคะ คุณครูจะนำภาพที่ฝึกวาดตามคลิปสอนเท่านั้นนะคะ ส่วนภาพอื่นนักเรียนอยากโชว์ก็เอามาโชว์มาแชร์กันได้นะ แต่ภาพที่คุณครูจะเอามาโชว์จะเป็นภาพวาดตามคลิปสอนเท่านั้นนะคะ รูปคำนะให้นักเรียนใส่วงกลมตรงนี้นะ อย่างนี้นะ นักเรียนก็แรงเงานะ ตรงวงกลมเนี่ยไม่ต้องแรงเงา ให้เป็นแสงไปนะ แล้วก็นักเรียนก็แรงเงาข้างล่างให้เข้ม ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะ ตรงที่เราวงไว้ก็เป็นไฮไลท์สีขาวไป ค่อยๆไล่นะ ค่อยๆทำตามคุณครูนะคะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็นำผลงาน ของผู้ที่ส่งมาในเพจ มาโชว์กันด้วยนะคะ มีผลงานดังนี้เลย วาดกันมาเยอะมากเลยค่ะ สวยมากๆทุกคนนะคะ แล้วก็คุณครูเห็นเลยว่ามี ฝีมือพัฒนาขึ้นนะคะ ตรงนี้อย่าลืมเว้นแสงกันไว้นะ ตอนขีดแสงก็เบาๆนะคะ ไม่ต้องขีดแรงนะ มีความตั้งใจดีมาก เพราะแต่ละรูปเนี่ยวาดนานคุณครูรู้เลย รูปหนึ่งเนี่ยที่เราวาดเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงเนาะ คุณครูก็วาดนานเหมือนกัน ตอนคุณครูวาด จริงอ่ะ ก่อนที่จะตัดคลิปให้มันสั้นๆ ให้มันดูกระชับเนี่ยคุณครูก็วาดนานนะ ใครมีผลงานที่สวยๆก็เก็บเอาไว้นะคะ ใส่แฟ้มไว้ใส่ถุงไว้ก็ได้ หรือใครจะซื้อสมุดเป็นเล่มนะ แล้วมาวาดใส่สมุดเล่มนั้นก็ได้นะคะ เวลาเอาไปโชว์เพื่อนที่โรงเรียนเนี่ย เราก็จะได้เอาไปทั้งเล่มเลย แล้วก็ระวังนะคะ ระวังหายทั้งเล่มเหมือนกัน เรียนเก็บรักษาดีๆนะ ผลงานของเรา ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ สำหรับนักเรียนที่ถ่ายรูปส่งมานะคะ ถ่ายรูปให้มันชัดๆหน่อยนะ ถ่ายกลางวันก็ดีนะ ถ่ายตรงที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเงาตัวเองทับเนี่ยแล้วนักเรียนก็ หา กระดาษกาวนะคะ มาแปะผลงานไว้กับฝาผนังก็ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ มันจะไม่มีเงาตัวเองมาทับนะ สมมติถ้าเราวางไว้กับพื้นใช่ไหมแล้วเราก้มถ่ายมันจะมีเงาของเรา นะให้เราติดผนังไว้เลย นะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะออกนะ ระวังกระดาษขาดด้วย อู้สวยไหม นูนเลยรูปประคำ มันมีทั้งแสงทั้งเงาไง ถ้ามีแสงมีเงาของมันก็จะนูน ต้องใส่ในจังหวะที่ถูกต้องนะ นักเรียนกำลังเรียนเรื่องแสงเงากับคุณครูอยู่นะเนี่ย สวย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 ชอบเอง ถ้าเริ่มชอบแล้ว แสดงว่าผลงานเราสวย เป็นงั้นไหมคะ เวลาเราวาดวาดอยู่แล้วโอ้โหชอบผลงานตัวเองจนต้องเอ่ยปากชม ไม่มีใครชมเราก็ชมตัวเอง ครูเป็นบ่อยนะ เอาจริงๆ ต่อไปนะ อันนี้เบาๆนะ ไล่จากซ้ายไปขวา ตรงข้อต่อนี่ก็ขีดเข้มๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันดูไม่ออก ตรงสีเทาไว้ เสร็จแล้วก็ ทำให้มันแบบ เป็นเส้นเข้มๆนะ พุ่งมาจากตรงขอบเนี้ย แล้วก็งอไปงอมา ขีดเข้ามาข้างในนะ ทำให้มันหนา สองเส้นหนาไม่พอต้องสามเส้น กางเกงเขาดำนักเรียนต้องเมื่อยหน่อยนะ มีแสงมีเงาแล้วก็นุ่มนวลนะ คุณครูจะเน้นข้างล่างส่วนนี้ ให้เข้ม ส่วนนี้จะอ่อน แต่เป็นดำเหมือนกันนะ ดำเข้มกับดำอ่อน มันจะได้เป็นแสงเนี่ยเห็นไหมดำอ่อน ดำเข้ม คุณครูแอบใส่ไว้นักเรียนดูทันไหม ดำเลย ตรงกางเกงนี่เมื่อยหน่อยนะนักเรียน ตรงรอยยับมาเราปล่อยให้มันเป็นสว่างหน่อยนะ รอยยับอย่างเงี้ย ปล่อยให้มันสว่างด้านบนหน่อย อย่างนี้ นะข้างบนรอยยับเราก็เข้ม เราก็ไล่อีก แล้วก็เข้ม อย่างนี้นะ มันก็จะได้เป็นรอยยับ ไม่งั้นมันดำไปหมด มันก็ดูไม่ออกใช่ไหม ตรงใกล้ๆพู่นี่ให้ดำๆนะ เพราะว่าพู่มันจะได้ขึ้น โอเค ลักษณะนี้นะคะ นักเรียนก็ทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณครูอาจจะตัดให้มันเร็วหน่อย คุณครูมีทำ TikTok ไปด้วยนะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอที่แบบมันไม่ได้เน้นสอนนะ เน้นแบบเร็วๆ สนุกสนุก เน้นวาดเร็วๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปให้กำลังใจคุณครูก็เข้าไปดูได้นะคะ ที่ช่อง TikTok ช่องนี้นะ ก็มีคนเข้าไปดูเยอะเหมือนกันนะคะ ลองหัดทำดู ก็เป็นคลิปสนุกๆนะคะ ยังทำไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ใน YouTube เนี่ยเราจะสอนกันแบบละเอียดเลยนะคะ คลิปก็จะยาวหน่อย แต่นักเรียนก็วาดกันได้นะ วาดเก่งตั้งแต่เด็กเลยนะ ตรงเข็มขัดนี่ก็มีสีดำกับสลับนะ มีหูเข็มขัดด้วยนะ ใครเคยฝึกวาดรูปกับคุณครูแล้วทำได้สวยนะคะ ทำได้ดีก็ไปชวนเพื่อนๆมาฝึกวาดรูปด้วยกันนะคะ ถือเป็นการสร้างประโยชน์ให้คนอื่นด้วยนะ คุณครูก็กำลังสร้างประโยชน์ให้นักเรียนทุกคนอยู่นะ นักเรียนก็ช่วยๆกัน สร้างประโยชน์นะ บอกต่อๆกันไป เพื่อนๆหรือว่านักเรียนหลายๆคนก็จะได้รับประโยชน์เหมือนกันนะ แล้วเราก็จะได้มีเพื่อนมาวาดรูปด้วยกันเยอะๆ ต่อนะ กล้ามเนื้อน่อง เนี่ยลูกเนี้ยน่อง เราก็จะใส่เงานี่แหละ กางเกงทับขา โอ้ มือจะดำ นี่เงากางเกงทับขา เงาหัวเข่า เงาหน้าแข้ง สะใจกันเลยไหมคะ โห รูปนี้ สะใจจริงๆเลย นานๆมาสอนที ครูไม่ได้สอนมา โอ้โห เดือนที่แล้วนี่ออกคลิปน้อยมาก โอเค ทำรองเท้ากันนะ นักเรียนขีดตามคุณครูนะ ดำๆ คุณครูกำลังคัดเงาอยู่นะ อุ้ยกระดุมมันจะเล็กลงนะนักเรียนเผื่อที่ให้มันหน่อยนะถ้าเราเข้าไปใกล้มันมากมันจะเล็กลง คุณครูลืมบอก โอเคนักเรียนทำดำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะมีตรงนี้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 นะเสร็จแล้วที่เหลือนักเรียนทำสีเทา ก็คือเบาลง ใครเหนื่อยแล้วก็พักก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำกันต่อนะ เดี๋ยวงานไม่สวยอย่าใจร้อนนะกำลังสวยแล้วล่ะตอนนี้คุณครูรู้เลยว่าใครวาดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยงานเรากำลังจะสวยแล้วนะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เห็นไหมสวยเลยนะ ตรงนี้เราก็ไล่นิดนึงตรงนี้ก็เป็นสีขาว ส่วนตรงนี้เราทำดำไว้นะ นี่ล็อกไว้ก่อน เสร็จแล้วตรงนี้เป็นสีเทานะนักเรียนก็แรงเงาเบาๆ รองเท้าก็จะประมาณนี้นะ ให้คุณครูทำอันนี้ก่อน อันนี้ น่าจะเป็นมีดหรืออะไรเนี่ยแหละนะ แรงเงาให้มันเบลอๆไปก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่ามันคืออะไร ใครชอบตัวละครตัวนี้ช่วยคอมเมนต์มาบอกครูด้วยนะ วาดแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะวาดได้หรือเปล่า สุดยอดมาก รายละเอียดเยอะมากเหมือนเดิมนะ ทำดำไว้ก่อน ล็อกดำไว้ก่อนตามนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ทำเทานะคะแรงเงาสีเทาไปเว้นกระดุมสีขาว2เม็ดเหลือไว้เลย โอ้โหรูปนี้ใกล้เสร็จแล้วคุณครูก็เสียงแหบมากแล้ว เป็นไงบ้างคะนักเรียนตอนนี้มือเรา ลองหงายขึ้นมาดูสิดำไหม เรียบร้อยดำเหมือนคุณครูไหมคะ เป็นพวกเดียวกันใช่ไหมคะมือดำปีเลย นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ นักเรียนหลายคนบอกว่า วาดกับคุณครูแล้วมันง่ายนะเพราะว่าคุณครูสรรหาวิธีง่ายๆมาให้นะคะ ลองสีเทาค่ะ จะเสร็จแล้วนักเรียนอีกนิดนึง ว้าว โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม ผลงานเราสวยไหมคะภูมิใจไหมเอ่ยภูมิใจเนาะ ให้คุณครูก็ชอบผลงานตัวเองเหมือนกัน นะคะเราตั้งใจว่าตั้งใจทำอะไรเราก็ทำได้นะ ใครวาดถึงตรงนี้เนี่ยต้องวาดสวยแน่เลย คุณครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูภรนะคะครูภรเป็นคนไม่แน่ไม่นอนไม่รู้จะลงคลิปวันไหนเหมือนกันนะคะมันจะได้แจ้งเตือนนักเรียนนะคะว่ามีคลิปสอนวาดรูปใหม่ๆแล้วนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอให้นักเรียนวาดออกมาสวยทุกคนเลยนะ อีกนิดนึงตรงหน้านะตรงฟันเหลือไว้ จะเสร็จแล้วนักเรียน นักแข่งอีกนิดนึง วันนี้คุณครูภรก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคงถูกใจหลายๆคนนะ ใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย